สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าสวนคือเก่า เอ่อ ต้นนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะจ้ะพี่น้องนี่ให้แม่ทิพย์ถามแหน่ มันเป็นมอดหรือมันเป็นอีหยังนี่ มันขึ้น มันขึ้นจังซี่จ้ะ เนี่ย มันเต็มแปลงผักนะแม่ทิพย์สิมาเอาออก รื้อออกไหมจ้ะเพราะว่าอยู่ในนี้มันชื้นประจำนะมันก็เลยขึ้น เขียว แต่ว่าฮอดหน้าหนาวเขาก็ตายแล้วจ้ะแต่ว่าหัง สิมาเอาออกมันก็แย่งอาหารนะเนาะจ้ะเนาะเว้าซื่อๆเนี่ยเห็นบ่จ้ะ ก็เป็นจังซี่มันเป็นคล้ายๆมอดนะจ้ะแต่ว่ามันเป็นมอดอีหยังจ้ะพี่น้อง บอกแม่ทิพย์แน่นี่เห็นบ่มันเข้าขึ้นจังซี่ เนี่ยเขาเป็นด่างเป็นด่างสิจ้ะพี่น้อง เนี่ย เขาจะเป็นจังซี่เห็นบ่ มันเป็นมอดอีหยังบ่ของแม่ทิพย์บ่ฮู้ชื่อเขา เนี่ย มันหลายนะมันขึ้นเห็นบ่จ้ะพี่น้องเต็มไปหมดเลย ขึ้นเต็มไปหมดเลย จังเสีย กะแม่ทิพย์ก็สิมาดึงออกหน้าหนาวมันก็ตายอยู่จ้ะแต่ว่าหังแบบว่า มันก็ขึ้นหลายนะ สิดึงออกก่อน นะ พุ่นนะเขาขึ้นยาวพร้อมเด้จ้ะพี่น้อง ปกคลุมผักพร้อมเด้ ถ้าเขาได้ขึ้นนะจ้ะมึง ต้นกะเพราแม่ทิพย์ก็อยู่ อันนี้ เนี่ยมันคล้ายๆมอดนะจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ เป็นด่างเป็นด่างเขาจะ เต็มไปหมดเลยจ้ะเนี่ย ก็แม่ทิพย์เสียวออก นี่ในแปลงผักเนี่ยมันก็สิอยู่ตลอด หน้าหนาวมันก็สิอยู่มันก็สิชื้นอยู่สิแม่จ้ะ เพราะว่าหน้าหนาวแม่ทิพย์ก็ หม่องนี้มันอยู่ใน เป็นในกล่องหม่องแม่ทิพย์เฮ็ดกล่องเนาะจ้ะเนาะ หน้าหนาวเขาก็อยู่นี่คือเก่าเห็นบ่ จังว่าแม่ทิพย์ว่ามันเป็นมันเป็นมอดอีหยัง เป็นมอดหรือเป็นหยังแม่ทิพย์ก็บ่ฮู้จักจ้ะเห็นบ่มึงเขาขึ้นจังซี่ หลายแห้ง มันก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะเว้าถึงอ่ะแต่ว่ามันหลายเกินแล้วมันก็ แย่งอาหารเนาะจ้ะเนาะไว้ซื่อเนี่ย เนี่ยก็เวลาเขาดึงออกนะจ้ะเนาะดึงออกมันก็เกลี้ยงจังซี่ เนี่ยเกลี้ยงจังซี่ บัดนี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่แม่จ้ะพี่น้อง เขาขึ้นใหม่มันเป็นน้ำพวกชื้นนะจ้ะ พวกชื้นพวกไอ้อันนี้อะไรจ้ะพี่น้องเห็นบ่ เวลาเขารดน้ำไปอะจ้ะ มันก็ชื้นหลายมันก็ปิ่นมันก็ขึ้น ยิ่งชื้นยิ่งขึ้นแม่จ้ะพี่น้อง มอดมันก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตัวนี้แม่ทิพย์บ่ฮู้ว่ามันเป็นมอดอีหยัง มันเป็นมอดอีหยังหรือมันเป็นชื่ออีหยังของเขาแม่ทิพย์บ่ฮู้จัก นี่มึงนี่ ก็สิดึงออกเสีย หลายแห้ง มันลอกลอกออกมันมันเว้าถึงว่ามันมันเอาออกง่ายบ่มันเอาออกง่ายจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ดึงมันก็หลุดหลุดออกโลดแต่ว่ามันเพราะว่ามัน มันเพียงแต่ว่ามันปกคลุมหน้าดินซื่อๆนะ นะ แต่ว่ามันสิคันมันชื้นเกินไปมันหลายมัน มันก็เป็นการแบบ ที่ว่ามันจะแย่งอาหารอยู่ได้จ้ะพี่น้องเห็นบ่มึงเนี่ยจ้ะพุ่นนะ เขาปกคลุม อืม มึงติละพุ่นนะ ก็สิดึงออก บ่ฮู้ดอกจ้ะบ่ฮู้ชื่อเขาว่าซั่นเถาะ เนี่ยเขาก็ขึ้นเขากรอบได้จ้ะพี่น้องเวลาเขาดึงออกจะฮู้เลยว่ามันกรอบเห็นบ่ กะเพราก็หลุดมานำเพราะว่า บัดนี้พวกไอ้ จังสิเห็นบ่จ้ะไส้เดือนก็มาอยู่ อยู่ใต้เขาเนี่ยจ้ะ บ่ถึงน่ะ ที่จริงบ่เอาออกมันก็บ่เป็นหยังแต่ว่า มันมัน มันหลายเกินแล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆจังซี่นะจ้ะ เวลาเราดึงออกมันก็จะประมาณนั้นเลยจ้ะ เห็นบ่ ดึงออก มึงไอ้ตะไคร้แม่ทิพย์กำลัง แตกเต็มเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ที่แม่ทิพย์เพิ่งจะตัดไปเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเขากำลังแตกใหม่เต็มเลยจ้ะ ตะไคร้ นี่แหละจ้ะแม่ทิพย์ว่ามันช่วงนี้มันได้อยู่จ้ะ มึงไส้เดือนพี่น้อง ไส้เดือนเขามาอยู่ใต้อันนี้เนี่ยมึงเนี่ยเต็มเลย ไส้เดือนทั้งนี้จ้ะ ไส้เดือน พูดนะเห็นบ่ ถอนแป๊บเดียวบ่แม่นน้อยๆก็แม่ทิพย์สิอยากถอน หลายแห้ง มึงแน่จ้ะพี่น้อง เขาขึ้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ ก็สิมาถอนออก มันมันมันปกคลุมหน้าดินก็ดีอยู่จ้ะพี่น้องเว้าถึงอ่ะแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เป็นแบบว่าที่ซ่อนของแมลง ของแมลงแม่จ้ะพี่น้องก็แม่ทิพย์สิ จัดการก่อน บ่ค่อยได้เฮ็ดออกดอกจ้ะบ่ค่อยได้อันนี้ อืมเพิ่งจะเฮ็ดเที่ยแรกนี่แหละจ้ะ ก็รื้อออกอยู่แต่ว่าหั้งบ่บ่บ่ถึงขนาดว่าเกลี้ยง เอาใส่ถุง รื้อใส่ถุงเห็นบ่จ้ะ มึง มันก็ลอกออกเป็น เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะเห็นบ่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ เขาเขาเพียงแต่ว่าเขาปกคลุมหน้าดินซื่อๆก็เป็นอีหยังที่แบบ แมลงก็มาซ่อนอยู่จั่งซี้นะพวกนี้ มึง ตะไคร้ กำลังขึ้นเต็มอีกละ ต้นน้อยเขาแม่จ้ะพี่น้อง เก็บรอบเมื่อกี้ก็บักหลายหนึ่งจ้ะ นี่รอบนี้ขึ้นอีกละ ต้นน้อยกำลังขึ้นอีก เวลาเขารื้อออกสิมันก็เกลี้ยงคลอนอยู่ล่ะจ้ะ เกลี้ยงอยู่เว้าถึงน่ะ เวลาเขารื้อออกน่ะ ปกคลุมหน้าดิน ก็บ่ฮู้ชื่อเขาจ้ะพี่น้องบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเขาชื่ออิหยัง อยู่เห็นบ่จ้ะเห็นบ่เนี่ยนะ รื้อออกสิ มันมันเฮ็ดให้มันเฮ็ดปกคลุมหน้าดินให้ดินชื้นดีอยู่แต่ว่ามันก็ มีข้อดีข้อเสียเนาะจ้ะเนาะ มาถึงอ่ะ เก็บออก บ่เคยได้เอาออกมันนี่ว่างนะ ก็แม่ทิพย์สิมาเฮ็ดเพราะว่าแม่ทิพย์ว่าง แม่ทิพย์บ่ได้ทาสีย้านฝนตกเลยบ่ทาสี ก็เลยมีเวลาเข้าสวนแต่เช้า ก็บ่เช้าดอกจ้ะสี่โมง สามโมงสี่โมงแต่ว่า เรื่องน้ำนะแม่ทิพย์บ่ค่อยได้รดแล้วพักนี้ เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็น ก็เลยบ่ค่อยรดจ้ะมึง เห็นบ่จ้ะ ก็เห็นบ่ มันเป็นที่ซ่อนของแมลงของอันนี้แน่ก็ แล้วเดี๋ยวก็ออกให้มันบางแน่ มันมึงแบบ รกเกินไป ก็แม่ทิพย์สิจัดการเขาสักหน่อยหนึ่ง ใส่กระสอบไปถิ่มข้างนอก แต่ว่าถึงฮอด ถ้ามันบ่ชื้นมันก็บ่ขึ้นนะจ๊ะ นี่มันชื้นมันเลยขึ้นเพราะว่าเรา เฮาแบบว่าเฮาเฮารดน้ำประจำเนาะจ้ะเนาะ ก็ไม่ได้หน่อยเด้จ้ะเห็นบ่ ไปถุงบักใหญ่เลย จั่งซี้ เกี่ยวๆออก กล้องแม่ทิพย์กับจักไปทางใดแน่ <laughs> หันไปทางใดแน่ นี่จ้ะ เห็นไหมจ้ะ มือพุ่นนะตะไคร่ขึ้นเต็มเลยกอเขา ก็สิดึงออก เพราะว่าตอนแรกน่ะแนมบ่เห็นฮอดเอ่อ ไอ้นั่นจ้ะ พวกไอ้ กะเพราโหระพา เพราะว่ามันขึ้นหลายแล้วมัน อันนี้